บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับพานี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกลาลีกาสเปนประจำวันที่ 18 เดือนกันยายนปี 2565 ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แอตมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 02.00 น.ตรง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านสถิติการพบกันนัดล่าสุดกันก่อนนะครับทางด้านแอตมาดริดนะครับชนะไป 1 นัดส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับชนะไป 3 นัดแล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 1 นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านแอตมาดริดผลงาน5นัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ภายใต้การนำทัพของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่ก็เพิ่งพาทีมบุกไปแพ้กับเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์ 2-0 ในรายการแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานสเตฟานชาวิดกับโซเซ่กิมิเนส2กองหลังแล้วก็ยังมียานโอบักตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บยังต้องรักษาตัวอยู่กันทั้งหมด ทางด้านแอตมาดริดแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยจะวางอีโวเกอร์บิดลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้ลีนินโดกับอักเชลวิสเซนแล้วก็มาริโอเอโมโซลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านนาฮูเอลโมลีนากับโตมาเลอมาแล้วก็มาคอสยอเรนเต้และโรดริโกเดปอตและคนสุดท้ายคือชาอุนคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและก็จะให้อัสบาโลโมลาต้ากับเจ้าฟิลิปลงยืนคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดผลงาน5นัดที่ผ่านมาก็ชนะมา 5 นัดรวดทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ภายใต้การนำทัพของกุนซือคาร์โลอันเชลอตติก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเอาชนะอาร์บีเลซิกไปด้วยสกอร์ 2-0 ในรายการแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานเอแดมิลิเตาตำแหน่งกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บยังต้องรักษาตัวอยู่อย่างต่อเนื่องรวมทั้งคาริมเบนเซม่าตำแหน่งกองหน้าที่ไม่ได้ลงช่วยทีมใน 2 เกมหลังเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแต่คาดว่าเขาจะกลับมาลงเล่นได้ในโปรแกรมนัดถัดไป ทางด้านเรอัลมาดริดแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยจะวางติโบกูตัวลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็ให้ดานี่กาบาคานกับอันโตนิโอลูดิเกอร์และก็ดาวิดอาราบาและแฟงกองเมนดี้ลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านโทนี่โครฟกับออเรเลียงชูอาเมดี้และลูก้าโมดิสคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะให้เฟเดริโกบันเบเดกับวินิซิอุสจูเนียร์และเอเดนอาชาลงทำหน้าที่เป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่าย สำหรับทัศนคติในเกมนี้ก่อนที่เกมยุโรปกลางจะเริ่มขึ้นความคิดส่วนตัวก็มีอยู่ว่าทีมที่จะหยุดความร้อนแรงของทางด้านเรอัลมาดริดได้ก่อนทีมอื่นๆน่าจะเป็นทางด้านแอตมาดริดหลังจากที่พวกเขาพลาดท่าพ่ายให้กับเลเวอร์คูเซ่นมาในเกมยุโรปก็ทำให้เกิดอาการลังเลนิดหนึ่งอย่างไรก็ตามด้วยความเป็นศึกดาร์บี้แมตช์และความได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านประกอบกับการเจอกัน 3 เกมหลังยามเจอกันก็เป็นทีมทางด้านแอตมาดริดที่ไม่เคยพ่ายต่อให้ทางเรอัลมาดริดเลยและด้วยแท็กติกที่คุ้นเคยกันจึงเชื่อว่าโอกาสที่ทางด้านตาหมีจะยันเสมอเพื่อแบ่งแต้มมีความเป็นไปได้สูงอีกเช่นเคยเพราะฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมาจึงน่าอยู่รองทางด้านเจ้าบ้านรอลุ้นโอกาสกินหนึ่งมุมเอาไว้ก่อน สำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางด้านเลอัสมาริกต่อปปฟันธงเสมอกัน1-1 ความมั่นใจอยู่ที่ 90% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกลาลีกาสเปนก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แอตมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 02.00 น.ตรง ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไม่บาดตูดใครก็ขอให้ทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอลกระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม